การไบอัสกลับให้กับ PN-Junction ทำโดยการต่อสารกึ่งตัวนำชนิด P เข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ และต่อสารกึ่งตัวนำชนิด N กับขั้วไฟฟ้าบวกของแบตเตอรี่ เมื่อเพิ่มแรงดันไบอัสกลับมากขึ้นจะทำให้อิเล็กตรอนอิสระที่เป็นพาหะกระแสข้างมากในสารกึ่งตัวนำชนิด N ถูกแรงดันให้เคลื่อนที่ไปทางขั้วบวกของแบตเตอรี่ ส่งผลทำให้บริเวณขอบเขตดีพลิชันขยายบริเวณที่ปลอดพาหะกว้างมากขึ้น หากเพิ่มแรงดันไบอัสกลับมากขึ้น จะทำให้อิเล็กตรอนถูกแรงดันกลับวนไปทางขั้วบวกของแบตเตอรี่ ในกรณีนี้เมื่อพิจารณากระแสที่ผ่าน PN-Junction จะพบกระแสในระดับไมโครแอมแปร์ไหลมีทิศทางจากสารกึ่งตัวนำ N ไปทางด้านสารกึ่งตัวนำ P ซึ่งมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเกิดกระแสไหลเมื่อมีการป้อนแรงดันไบอัสตรง เมื่อพิจารณากราฟคุณลักษณะของกระแสที่ไหลผ่าน PN-Junction จะเห็นมีเพียงกระแสขนาดเล็กระดับไมโครแอมแปร์ไหลย้อนกลับขณะที่มีการป้อนแรงดันไบอัสกลับให้กับรอยต่อ PN-Junction